สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดตกปลา UL
Okay.
กันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างไปชมกันครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูคันกันนะครับ เป็นคันของ Ashino นะครับ Classic Fishing Everyday นะครับ เป็นคัน UL นะครับ เขียนตรงนี้ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ จะเป็นคันท่อนเดียวนะครับ ยาวมาก เป็นชุดคันสปินนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวคันสวยมากครับ เป็นคันของ Ashino นะครับ เวทก็จะเป็น 3-8 นะครับ ตรงนี้เห็นหรือเปล่าครับ เป็นคันยาวกี่ฟุตครับ
6 ฟุต 7ครับ
6 ฟุต 7 นะครับ ยาวมาก เป็นคันที่เวทไม่เยอะนะครับ แค่ 3-8 เอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของคลิปกันนะครับว่า จะหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับผมคือรอกชิมาโน sienna นะครับ ก็เบอร์ 1000 นะครับ สำหรับตีเหยื่อปลอมเลย น้ำหนักพอดีนะครับ ไม่หนัก เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับ เป็นรอกรอบ 5 นะครับ ครับ ก็จะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆ แผ่นคู่มือนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันดีกว่า ตรงข้างกล่องก็จะเป็นพวกลูกปืนรอบของรอกนะครับ อะไรพวกนี้ไม่เข้าใจหรอกครับ นะครับ ต่อให้จะเป็นโทนสีดำนะครับ นี่รอกเบอร์ 1000 ก็ใช้สำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมา จุสายกันนะครับ ก็ เป็นรอกเบอร์พันนะครับสำหรับใช้ตีเหยื่อปลอม พวกเหยื่อกบยาง พวก เหยื่อเบาๆนะครับ บวกกับคัน UL นะครับ ก็
Okay.
จะสามารถทำให้ส่งเหยื่อที่น้ำหนักเบาๆได้ดีนะครับ ก็ต้องเรียกใส่สายที่ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงร่องเนี่ยเล็กแค่นิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเรามา ใส่สาย PE ประกอบชุดกันเลยนะครับ สาย PE ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น สาย PE jn4 นะครับ ตัวนี้จะเป็น สาย PE 2 นะครับ พอดีว่าซื้อมาใส่รอก เบสที่เป็นชิมาโน่ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ก็เหลืออยู่ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมา ใส่รอกนี้กันนะครับ โอเค ปกติถ้าจะให้ดีก็จะน่าจะเป็นสาย PE 1 หรือว่า 1.5 แต่อันนี้มัน
Okay.
ก็น่าจะใช้ได้ สายก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปใส่สายกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่สายประกอบชุดเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ พร้อมใส่เหยื่อนะครับ พร้อมตกเลย ต่อสายช็อค แล้วก็คลิปเรียบร้อยนะครับ แต่คันโคตรยาวเลยครับทุกคน เดี๋ยว ไว้เราจะลงคลิป นำชุดปลาไปตกปลาชุดนี้ พูดงงๆโอเคครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นชุด UL นะครับ อยู่ในราคา พันกลางๆ ไม่ถึง 2,000 นะครับ ก็ประมาณพันกลางๆกันนะครับ เพราะว่าสาย ถ้ารวมกับสายก็ ซื้อมาแต่ใช้คนละครึ่งนะครับ แต่ถ้ารวมรอกกับคันก็จะอยู่ พันประมาณพันกลางๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่พอจับต้องได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรา Enjoy Fishing ด้วยนะครับ